กลับมาที่ช่วง Explore BrainBOX นะคะคุณผู้ชมเวลาที่ตลาดหุ้นมีความผันผวน ไม่แปลกค่ะที่เราจะเห็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีๆ แล้วนักวิเคราะห์มองการเติบโตในปีหน้าไปแล้ว ในขณะที่สัญญาณเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคอาจจะยังไม่ใช่จุดซื้อที่ดีที่สุด ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องใช้นวัตกรรมด้านการลงทุนอย่างโปรแกรมช่วยเทรด ช่วยเราตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะคะ BrainBOX จะบอกอะไรกับเราบ้างสำหรับการลงทุนในหุ้น AP พูดคุยกันนะคะกับคุณวิชญ์นนท์ วงษ์ไชยคณากรค่ะ คุณเล็กสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อหุ้นลงทุนแต่ว่าตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคบอกว่าอาจจะต้องรอถอยจุดรับลงมา ถ้าเราใส่ชื่อ AP เข้าไปในโปรแกรม BrainBOX สัญญาณบอกอะไรเราบ้างคะ
ครับ ก็ใส่ชื่อหุ้น AP เข้าไปใน BrainBOX ปุ๊บ โปรแกรมก็จะบอกออกมานะครับว่าณตอนนี้นะครับมีสัญญาณขาขึ้นอยู่ 6 สัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณขาลงเนี่ยมีถึง 18 สัญญาณนะครับ ก็จะเห็นว่าสัญญาณขาลงมีมากกว่าสัญญาณขาขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียว
ค่ะ อันนี้โปรแกรมเตือนเลย
ใช่ครับ ครับผมครับ
ค่ะ เสร็จแล้วดูใกล้ๆค่ะคุณเล็ก ปรากฏว่าเราเห็นสัญญาณขาขึ้น 6 ครั้งจะมีเป้าหมายใกล้ที่สุด สัญญาณขาลง 18 ครั้งก็มีเป้าหมายใกล้ที่สุด อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
ครับ คือแสดงว่าทั้งสัญญาณขาขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ขาลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีบางสัญญาณทางเทคนิคนะครับที่ตัวโปรแกรม BrainBOX เนี่ยสามารถจับออกมาแล้วสามารถที่จะระบุราคาเป้าหมายออกมาได้ด้วยนะครับ มีทั้งขาขึ้น มีทั้งราคาเป้าหมายขาขึ้น แล้วก็มีทั้งราคาเป้าหมายขาลงพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ อันนี้จะง่ายหน่อยคุณผู้ชมที่ไม่รู้ว่าจะกำหนดจุดซื้อจุดรับที่เท่าไหร่ ราคาตรงนี้บอกไว้ให้เลย
ใช่ครับ ดูตรงนี้เป็นราคาเป้าหมายเบื้องต้นได้ครับครับผม
ค่ะแต่แนวรับที่ให้ไว้สำหรับหน้าสรุปอันนี้ถอยมาตั้งหลักแถวๆ6 บาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นแนวรับแนวต้านที่โปรแกรมให้ไว้เนี่ยก็คือถ้าในแง่ของภาพรวมนะครับ ก็คือจะเห็นว่ามีแนวรับอยู่ที่ 5.95 หรือประมาณ 6 บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 7.4 นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่เห็นภาพรวมแล้วเห็นขาลง 18 ครั้ง อาจจะรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูระยะสั้นกันดีกว่าว่าตอบโจทย์เรื่องของการตัดสินใจยังไงบ้างนะคะ
ครับ ถ้าคลิกมาดูระยะสั้นเนี่ยจะเห็นว่าจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีการปรับตัวราคาลงมาจากระดับราคาที่ประมาณ 7.8 กว่านะครับ แล้วก็ลงมาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาณวันนี้มีการ rebound เด้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 7.15 นะครับ แต่ถ้า จากสัญญาณเทคนิคที่จับมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่สัญญาณขาลงถึง 10 สัญญาณเลยนะครับ ในแง่ของระยะสั้นครับผม
ค่ะ อันนี้เราไม่ได้คิดเองโปรแกรมคิดให้ยังเห็นขาลง 10 ครั้ง แปลว่ารอได้อีก
ใช่ครับ จริงๆต้องบอกว่าสัญญาณทางเทคนิคนะตอนนี้อาจจะดูไม่ดีนะครับ ในแง่ของระยะสั้น
ค่ะ
แล้วก็มีระดับแนวต้านอยู่ที่ 7.4 ก็ถ้าสรุปเป็นกลยุทธ์นิดนึงนะครับของระยะสั้นก็อาจจะต้องเฝ้ารอนิดนึงนะครับแล้วก็ดูว่าถ้าราคา rebound กลับมานะครับแล้วยืนเหนือ7ทะลุ 7.4 ได้เนี่ยก็น่าจะทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ยกลับมาดูดีขึ้นครับ
ค่ะ
ครับผม
งั้นมาดูกันที่ระยะกลางต่อเนื่องไปที่ระยะยาวนะคะว่าจะตอบโจทย์เรายังไงดีสำหรับการลงทุนที่เป็นระยะยาวขึ้นนะคะ
ครับถ้ามาดูภาพระยะกลางนะครับถ้าถอยมาดูระยะกลางกันจะเห็นว่ามีสัญญาณขาขึ้นอยู่เพียง1สัญญาณนะครับแล้วก็สัญญาณขาลงเนี่ยมีอยู่ถึง7สัญญาณด้วยกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวบอกอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับจากที่ราคาปรับตัวย่อลงมาในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังทำให้ภาพระยะกลางเนี่ย ในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยดูยังไม่ค่อยดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะมีกราฟด้านล่างด้วยนะคะคุณเล็กให้คุณผู้ชมดูด้วยว่านี่คือสัญญาณที่เป็นสัญญาณขาลงหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับตรงนี้เป็นสัญญาณขาลงที่โปรแกรมจับออกมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเพชรรูป Head and Shoulder นะครับที่เป็นสัญญาณขาลงนะครับก็โปรแกรมมีจับออกมาได้ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาแล้วก็ต้นเดือนกันยา นะครับมีจับออกมาได้เรื่อยๆว่าราคาจะมีการปรับตัวย่อลงมาได้ครับผม
ค่ะเอาล่ะงั้นเรามาดูกันที่ภาพของระยะยาวบ้างว่าจะตอบโจทย์แค่ไหนนะคะ
ครับ ถ้ามาดูภาพระยะยาวกันนะครับถ้าคลิกเข้ามาดูระยะยาวจะเห็นว่าโปรแกรมบอกว่ามีสัญญาณขาขึ้นอยู่ถึง5สัญญาณนะครับแล้วก็ขาลงเนี่ยยังมีอยู่เพียงสัญญาณเดียวตรงนี้ก็จะแปลได้ว่าถ้าในแง่ของภาพระยะยาวนะครับใน หุ้น AP ตัวนี้เนี่ยยังถือว่าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยยังโอเคอยู่ยังไม่เสียนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าแนวต้านที่โปรแกรมให้ไว้ในระยะยาวก็ยังเป็น 7.4 อยู่เช่นเดียวกันนะครับครับผม
ค่ะงั้นตอบโจทย์วันนี้น่าจะระยะสั้นอาจจะต้องรอก่อนนะคะแต่ว่าระยะยาวน่าจะถือลงทุนได้แต่ว่าต้องรอแนวรับแถวๆใกล้ๆ6บาทนะคะ
ใช่ครับก็ถ้าสรุปเป็นกลยุทธ์นิดหนึ่งก็คืออาจจะรอดูนะครับว่าถ้าไม่สามารถถ้าราคาย่อลงมาก็ทยอยสะสมได้ครับแล้วอย่าให้หลุดตรง6บาทนะครับแล้วก็สัญญาณจะกลับมา
ค่ะ
ดีขึ้นมากนะครับถ้าทะลุแนวต้านตรง 7.4 ได้ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่แหละค่ะใช้เรื่องของนวัตกรรมการลงทุนช่วยเราตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะคะในการที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นของ AP ราคาล่าสุดอยู่ที่7บาท10 สตางค์นะคะคุณผู้ชมที่อยากจะลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้หรือว่าอยากจะศึกษาหาข้อมูลความรู้เรื่องของการลงทุนทั้งพื้นฐานแล้วก็เทคนิคติดต่อไปได้ที่หลักทรัพย์ DBS Vickers นะคะ 026577799 และทิ้งท้ายกันในวันนี้เช่นเคยค่ะกับแฟนๆรายการ DBS Explorer นะคะเพียงแค่คุณผู้ชมโทรไปที่เบอร์เดิมนี่แหละค่ะ 026577799 แล้วเปิดบัญชีกับ DBS Vickers นะคะ 10 สายแรกจะได้รับหนังสือแกะรอยขุมทรัพย์หุ้นปันผลค่ะ เวลาของ DBS Explorer ในวันนี้แล้วนะคะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้าค่ะดิฉันโสภาชันทารุไมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ